สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาส่งมอบรถเป็น Swift จี แอล สีดำนะคะ วันนี้ลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดสระบุรีนะคะพี่อ่าแล้วการบริการของหนูเป็นยังไงบ้างคะ ตั้งแต่เจอกันครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ใส่ใจดีค่ะใส่ใจรายละเอียดแล้วก็ถามข้อมูลแล้วก็คืออยากรู้อะไรถามน้องน้องเขามีคำตอบหมดเลย
ค่ะ แล้วไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมคะตรงนี้
ผ่านง่ายมากเลยค่ะ
เซ็นประมาณสองวันสามวันก็ผ่านแล้วใช่ไหมคะหรือ
ใช่ค่ะประมาณสองวัน
สองวันเนาะแล้วก็ทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถรุ่นนี้คะพี่
อย่างแรกเลยที่เลือกก็เคยลองขับ Suzuki มาแล้วเนาะแต่ว่าคือมาเจอเซลล์เซลล์คือน้องโบวี่อ่ะคือเหมือนดูเขาเรียกอะไรนะเหมือนแบบเหมือนใส่ใจเราดีถามคอยถามว่าเออมีตรงไหนติดขัดไหมนู่นนี่นั่นแล้วก็ก็คือรวมๆแล้วก็คือดูแลดีเลยกลายเป็นว่าเออเราตัดสินใจเอามันตัดสินใจง่ายขึ้น
ค่ะ แล้วถ้ามีคนสนใจจะแนะนำมาไหมคะพี่
ก็คงแนะนำอะเนาะแนะนำเป็นตัว Suzuki ก็คืออาจจะไม่ใช่รุ่นนี้อาจจะเป็นตัวท็อปกว่านี้แต่ว่าก็มีความรู้สึกว่าถ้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 าคันนี้โอเอาไปใช้แล้วโอเคคันต่อไปอาจจะเป็น Suzuki ที่ดีอีก
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอให้เฮงๆรวยๆนะคะพี่ใช้รถคันนี้แล้วก็ทำมาค้าขึ้นคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ